สวัสดีครับ วันนี้มาผมครับพบกับผมบังจัดให้นะครับ วันนี้ผมมีฟุตบอลมาให้กัน1คู่นะครับ1คู่นะครับ เป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับนอร์เวย์นะครับ จะเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับสตาร์เบกนะครับ จะเปิดบ้านพบสตอมกอสเซตนะครับ ทีมอันดับ9นะครับ เจอทีมอันดับ11นะครับ มาดูสถิติ5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับสตาร์เบกก็ แพ้3ชนะ1นะครับ เสมอ1นะครับ นัดล่าสุดก็ไปแพ้ทอมโซ่มานะครับ สถิติ เกมเยือนไม่ดีนะครับ แต่วันนี้ได้ลงเล่นในบ้านนะครับ ส่วนสตอมกอสเซตนะครับ แพ้2ชนะ3นะครับสถิติก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานในบ้านของสองทีมกันครับ มาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับ ผลงานในบ้านของเจ้าบ้านนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ4นัดหลังสุดนี่ชนะ2เสมอ2นะครับ ส่วน ผลงานทีมเยือนนะครับ เวลาออกมาเยือนก็ดีอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ บอลคู่นี้ครับ เวลาเจอกันนี่นัดล่าสุดนี้เจอกันเสมอ 0-0 นะครับ วันนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านน่าจะยันอยู่นะ เจ้าบ้านน่าจะยันอยู่ ผมว่าเจ้าบ้านน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบเล่นหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะครับ ผมให้มองไปที่สกอร์สูงเลยนะครับ ผมว่ามี3ลูกแน่ วัดเลยครับ2ลูกมีแน่ครับ รอลุ้นเม็ด3ครับ บอลต้องการแต้มทั้งคู่นะครับ วันนี้ก็ฟันธงไป1คู่นะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ ก็อยู่สูงไปเลยนะครับ ส่วนพี่ท่านใดนะครับ สนใจจะเข้ากลุ่มนะครับ แอดไลน์ด้านล่างได้เลยครับ มีกลุ่มนำเล่นบอลสดทั้งวันนะครับนำเล่นสดทั้งวันถ้าเต็ดไม่แตกก็เคลมได้นะครับ แต่พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าที่ผมให้มันจะเข้าวินไหมนะครับ นี่ลาก่อนครับ สวัสดีครับ